สวัสดีครับผมก็มาพบกับกิจกรรมการผจญภัยของ Dodoco ในวันที่ห้านะฮะโอเคผมเราจะเริ่มจากการใช้ Dodoco เขียวกันนะฮะอ่ะทีละจุดนะผมมันจะมาทางขวากันนะผมขวานี่เราดูไอ้ปลาหมึกเนี่ยมันมาใกล้ๆตัวระเบิดของน้อง Klee นะฮะแล้วก็ตูมเข้าไปนะครับผมมันจะได้ระเบิดไปทั้งคู่นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนทางซ้ายครับผมลักษณะเดียวกันเลยก็คือเราปลาหมึกมันมาใกล้ๆตรงระเบิดน้อง Klee แล้วค่อยกดนะฮะ ทีนี้อ่าให้เราเนี่ยครับผมทำการกลับมาตรงกลางนะฮะกลับมาตรงกลางแล้วก็กดตัวเขียวเนี่ยทำลายสาหร่ายครับผมแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นตัว Dodoco น้ำตาลอัตโนมัตินะฮะรอปลาหมึกม่วงมาใกล้ๆครับผมแล้วก็กดตู้มครับผมมันจะระเบิดในลักษณะนี้นะครับผมโอเคทีนี้จะเหลืออ่าอันสุดท้ายนะครับผมก็คือไอ Dodoco สีแดงนะฮะก็ทีนี้เราจะดู ทางด้านปลาหมึกตรงนี้ครับผมอ่าเราจะรอให้มันกลับมาจนถึงบริเวณเส้นที่สองนะฮะแล้วเราค่อยกดเข้าไปนะฮะเราดูนะผมเดี๋ยวเราจิ้มไว้นะฮะเนี่ย นี่ครับผมเรากดระเบิดมันก็จะระเบิดพอดีแล้วทีนี้ให้เราย้ายมาทางขวาครับผม ย้ายมาทางขวาให้เราสังเกตดูปลาหมึกตรงนี้นะฮะรอมันหันหลังกลับไปก่อนนะครับผมแล้วเรากดตุ้มไปให้เราระเบิดตรงนี้นะฮะ นี่ ก็จะได้ครับผมแล้วก็อ่าเราสามารถเปลี่ยนฝั่งมาทางนี้ก็ได้หรือจริงๆทางนี้ก็ได้ครับผมแต่ผมจะเปลี่ยนฝั่งให้นะฮะมันจะได้กะง่ายนะครับผมก็กดไปตรงนี้ครับผมแล้วก็ระเบิดมันจะเป็นการเสร็จแบบว่าคะแนนเต็มนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะจะเป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมการผจญภัย Dodoco นะผมสวัสดีสวัสดีครับผม